วันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงทราบชื่อในเวลาต่อมาคือร้อยตำรวจเอกวัชรินทร์ เบญจทศวรรษ อดีตนายตำรวจนอกราชการ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา ขณะที่ร้อยตำรวจเอกวัชรินทร์กำลังกลับบ้านพัก มีรถเก๋งสีดำไม่ทราบหมายเลขทะเบียนขับตามประกบและใช้อาวุธปืนยิงใส่ร้อยตำรวจเอกวัชรินทร์
เดี๋ยวค่อยดูคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้คืนนี้ไลฟ์สด
ทำให้ร้อยตำรวจเอกวัชรินทร์ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล ทางเราก็ขอแสดงความเสียใจไว้ณที่นี้ด้วย